ข้อ สองสองสี่ห้า ค่ะ เป็นเรื่องตรรกศาสตร์นะคะ โจทย์บอกว่ากำหนดให้ พี คิว อาร์ แล้วก็ S เนี่ยเป็นประพจน์ โดยที่ให้มาว่าประพจน์นี้มีค่าความจริงเป็นเท็จ แล้วก็อีกประพจน์หนึ่งมีค่าความจริงเป็นจริงนะคะ ถามว่าประพจน์ในข้อใดมีค่าความจริงเป็นเท็จ เราก็เอาตัวที่เขาให้มาเนี่ยแหละ มาหาก่อนว่าค่าความจริงของแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไงนะคะ แล้วค่อยเอามาแทนค่า เริ่มจากอันแรกก่อน P หรือ Q วงเล็บเชื่อมด้วยถ้าแล้วกับ R หรือ S นะคะกับอีกอันนึงคือ P ก็ต่อเมื่อ R ตัวนี้ ตัวแรกเนี่ยเขาบอกมีค่าความจริงเป็นเท็จ ตัวที่สองเขาบอกมีค่าความจริงเป็นจริงนะคะอ่ามาดูอันแรกก่อน มีค่าความจริงเป็นเท็จเชื่อมด้วยถ้าแล้วแปลว่าวงเล็บหน้าเป็นจริง วงเล็บหลังเป็นเท็จนะคะ ก็เป็นจริงแล้วเท็จได้เท็จแบบนี้นะคะ วงเล็บหน้ายังแยกไม่ได้มาดูอันหลังก่อน เชื่อมเชื่อมด้วยหรือออกมาเป็นเท็จแปลว่าเป็นเท็จทั้งคู่แบบนี้ ก็เลยได้ว่า R เป็นเท็จนะคะ S เป็นเท็จ ทีนี้เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อออกมาเป็นจริงเนี่ยค่าความจริงของสองตัวมันต้องเหมือนกัน R เป็นเท็จดังนั้น P ก็เป็นเท็จ P ตัวนี้เป็นเท็จเชื่อมหรือออกมาให้เป็นจริง เพราะฉะนั้น Q ต้องเป็นจริงนะคะ เราก็จะได้ว่าแต่ละตัวเป็นยังไง P ออกมาเป็นเท็จนะคะ Q เป็นจริง R นะคะ R R เล็ก R ใหญ่เหมือนกันนะคะ เป็นเท็จแล้วก็ S เป็นเท็จเหมือนกันแบบนี้ ทีนี้มาดู choice นะคะ หาข้อที่มีค่าความจริงเป็นเท็จ ดูข้อแรกก่อน Q แล้ว P ค่ะ จริงแล้วเท็จได้เท็จ R แล้ว Q ค่ะ R เท็จแล้วจริงนะคะ ได้จริง เชื่อมหรือออกมาเป็นจริง หาที่เป็นเท็จ เพราะฉะนั้นข้อแรกไม่ใช่นะคะ ดูข้อสองบ้าง ดูในวงเล็บก่อน Q และ not R R เนี่ยเป็นเท็จ เพราะฉะนั้น not R เป็นจริงนะคะ Q เป็นจริงนะคะ จริงและจริงออกมาได้จริง เชื่อมหรือนะคะกับ P เท็จหรือจริงก็ได้จริงนะคะ จริงอยู่ข้างหลัง Q เป็นจริงนะคะ จริงแล้วจริงได้จริง เพราะฉะนั้นข้อสองไม่ใช่ ดูข้อสามบ้าง P แล้ว S นะคะ P เท็จแล้วเท็จได้จริงนะคะ เชื่อมก็ต่อเมื่อ ตัวนี้ R ก็ต่อเมื่อ Q R นะคะ Q เท็จก็ต่อเมื่อจริงได้เท็จนะคะ จริงก็ต่อเมื่อเท็จได้เท็จอ้าวตอบข้อสามนี่แหละ นี้มาดูข้อสี่ก่อนนะคะ R ก็ต่อเมื่อ S เท็จก็ต่อเมื่อเท็จได้จริง เชื่อมหรือนะคะ ออกมาเป็นจริงแน่นอน เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อสามค่ะ
เรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์ ผ่านเว็บได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เนื้อหาครบ คลังข้อสอบขนาดใหญ่ เริ่มเรียนได้ทุกวัน แล้วพบกันที่ dektalent dot com